ๆ
โอเค
อ่ะถ้าพร้อมแล้วครูเจมส์ขออนุญาตเริ่มเลยนะคะ
ค่ะ
วันนี้เป็นเรื่องของการวัดเด็กๆได้ลองเปิดดูหรือยังเอ่ยว่า หนังสือเล่มใหม่เนี่ยเปิดมาเรื่องแรกเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
การวัด
อ่าไม่ยากเลย
เกี่ยวกับ
เรื่องเกี่ยวกับการวัดนะคะ
ต้องถึงเล่มนี้เหรอ
การวัด
ใช่ค่ะ
อ้าวนี่เล่มใหม่เหรอ
การวัดก็คือ จะมีหลายประเภทเลย อย่างเช่นจะวัดความยาว วัดความสูงนะคะน้ำหนักระยะทางนะคะ แล้วก็การวัดความยาวเนี่ยจะมีวิธีการวัดที่ หลายอย่างเลยนะคะโดยใช้อุปกรณ์ที่แตกต่างกันไป
ของอีกก็มีของกินหรือของเลิศมากกว่า
เอาใบข้าวฟังครูค่ะ ใบข้าวฟังครูเจมส์นะคะ
ค่ะ
ปิดไมค์ก่อนก็ได้ลูกอ่ะ
ไปข้าวเพื่อนหนู
บอสฟัง
แต่ละ
เพื่อน
การวัดแต่ละอย่างเนี่ยก็จะมีใช้อุปกรณ์ที่แตกต่างกันออกไปตามความเหมาะสมนะคะอ่ะ
เครื่องชั่งน้ำหนักแบบนี้
ดูนะคะอย่างเช่น หนึ่งอ่ะดูดูที่ข้อหนึ่งก่อน อันนี้คืออะไรคะ เด็กๆรู้จักไหมคะหนึ่งคืออะไรหนึ่ง
ดูข้อหนึ่งนะลูก
ไม้บรรทัดค่ะ
ไม้บรรทัด
ไม้บรรทัด
ครับ
ไม้บรรทัดใช้วัดอะไรได้
ไม้บรร
หนึ่งอันนี้ข้อสองอันนี้ข้อสามอัน
ความยาว
วัด
นี้ข้อสี่
วัดที่เราจะ
บรรทัด วัดอะไรลูก
ใช้วัดอะไรได้บ้าง
เขียนได้อะค่ะเราจะเขียนเท่าไหร่แล้วก็เอามาวัด
ไม้บรรทัดวัดอะไรคะเนี่ย
อ่าใช้วัดพวก
ความยาว
ไอ้นี่
ความยาว
ความยาว
ของสิ่งต่างๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า อ่าแล้วข้อสองข้อสอง
ข้อสอง
ที่
มัน
นะคะ
วัดส่วนสูงค่ะ
คือที่วัดส่วนสูง ใช้วัดอะไรคะ
วัดตัวเราที่เราสูงเท่าไหร่เราก็จะได้รู้ค่ะ
อ่าเก่งมากเลย เราใช้วัดส่วนสูงของเด็กๆว่าเด็กๆเนี่ยสูงเท่าไหร่แล้วใช่ไหมคะ
เห็นไหมเขาตอบได้เขาตอบ
อ่าต่อไปข้อสามเขาเรียกว่าตลับเมตร
ค่ะ ค่ะ
อ่าตลับเมตร ใช้สำหรับวัดอะไรได้บ้างคะ
ตลับเมตรที่เอาไว้วัดของใช้หรือวัดอะไรก็ได้อะค่ะ
อ่าวัดพื้นที่วัด
คนนี้เก่งอ่ะ
อะไรก็ได้ที่แบบว่ามีขนาดที่ยาวเลยนะคะ ส่วนใหญ่นะคะที่จะใช้บ่อยๆเลยคือช่าง
ใช่ค่ะ
ช่างแบบช่างก่อสร้างหรือช่างที่ ทำงานต่างๆการวัด
เอาไว้วัด ที่เอาไว้วัด
ต่อไปข้อสี่สายวัด
สายวัดครับ
อ่าสายวัด
สายวัดที่เอาไว้วัดเอวหรือวัดอะไรอะค่ะ
ที่ย่ามีอ่ะที่ย่ามีอ่ะเห็นไหม
อ่าใช้วัดเอววัดตัวเรานะคะ
ย่าเคยมี
เวลาเราตัดเสื้อผ้าเนี่ย ช่างเย็บผ้าก็จะใช้สายวัดเนี้ยนะคะ วัดขนาดตัวของเรานะคะ หรือ
หรือว่าซื้อเสื้อผ้า
ใช่ พวกแม่ค้าใช่ไหมคะ เขาก็จะวัดว่า เออกางเกงตัวนี้กับเอวเราใส่ได้ไหมอ่ะแสดงว่าเด็กๆรู้เรื่องแล้วก็
ค่ะ
เออเคยเห็นใช่ไหมลูกเคยเห็นอุปกรณ์เหล่านี้ใช่ไหมคะ
ตัวเองแบบนี้
ใช่ค่ะหนูมีแต่
อ่า
ที่ว่าส่วนสูงหนูไม่มี
บางบ้านก็อาจจะมีตลับเมตรอยู่ที่บ้าน แต่เดี๋ยวพอเด็กๆขึ้น ประถมเนี่ยปหนึ่งก็จะมีเริ่มการใช้ไม้บรรทัดแล้วอ่าแต่ที่เด็กๆจะพบเจอบ่อยๆ
แต่หนูก็มีแล้วไม้บรรทัดหนูเตรียมไปแล้ว
ใน จ้า ที่สำหรับอนุบาลจะพบเจอบ่อยๆก็คือที่วัดส่วนสูงใช่ไหมเราจะมีการวัดส่วนสูง้
ได ค่ะ
ทุกๆเดือนอ่าเอาไปต่อค่ะต่อไป ถ้าเกิดเราไม่มีอ่ะเด็กๆลองคิดซิถ้าสมมติว่าบ้านเราไม่มีไม้บรรทัดไม่มีที่วัดส่วนสูงไม่มีตลับเมตร
อ่านแล้วค่ะ
แล้วก็ไม่มีสายวัดเราจะใช้อะไรแทนการ แทนการใช้อุปกรณ์เหล่านั้นได้ ลองมองของในบ้านเราสิ เราใช้อะไรวัดแทนได้บ้าง
อะไรลูก
หนูตอบสีหรือใช้อะไรอะคะ
หนูตอบได้ค่ะ หนังยาง
อ่ะเดี๋ยวกันนะครูเจมส์ถามทีละคนอ่าฟิโอน่าบอกไม้
ไม้บล็อก
ใช้
บล็อกอ่ะใครจะตอบอีก
แล้วก็
เอาสีมาต่อกัน
ตอบไปสิ
อ่าใบข้าว
ค่ะ
ของฝันตอบดังๆ
บอกเอาสีมาต่อครูเจมส์ได้ยินเชือกใครตอบเอ่ย
แม่บอกแล้วอ่ะแม่บอกแล้ว
ตอบดัง
มีอะไรอีก
เมื่อกี้บอได้ยินของขวัญค่ะ
อะไรนะคะ
ป้ามันตอบกันได้ด้วยก็พูดเลย
ไม่ได้ มันยังไม่
ไม่ตี
อ่าโอเคเก่งมากอ่ะทีนี้เราลองมาดูซิว่า
ไม่ขีด
อุปกรณ์ในห้องเรียนและในบ้านของเราเนี่ยอะไรบ้างที่สามารถนำมาวัดได้
ๆฝันฟัง
เหรียญ
บ้าง
ไม่บอก
ปิดแล้วเขาจะได้ยินเหรอเปิดดิ
กิบหนีบ
อ่ะคลิปหนีบกระดาษใช่ไหมคะ
ยังลบ กิบหนูชอบเอามาต่อกันเล่น
อ่ะ หนึ่งเลยไม้บล็อก
เหร
ไม้บล็อกใช่ไหม
ียญ ยังลบไม่บล็อกมาแล้วก็ที่เฟียวหน้าต่อ
อ่า อ่ะ อันนี้คือไม้บล็อกนะคะทำไมถึงสามารถใช้ไม้บล็อกวัดได้เพราะว่าบล็อกเนี่ยมีขนาดที่ ที่ทำไมลูก
เท่ากันค่ะ
เขา
เก่งมากมีขนาดเท่ากันเราสามารถเอาไม้บล็อกเนี่ยมาวางเรียงต่อๆกันได้แล้วก็วัดดูซิว่าสิ่งของที่เราใช้วัดเนี่ยมีขนาดเท่ากับกี่ไม้บล็อก แทนแทนการใช้พวกสายวัดไม้บรรทัดหรือเอ่อตลับเมตรได้เลยต่อไป
ค่ะ
เงินเหรียญ
เหรียญค่ะ
ใช้ได้ไหมคะ
เหรียญ
ได้เพราะว่าเหรียญ
ใช้ได้ค่ะแต่ต้องให้มัน
อ่า
สิบบาทหรือห้าบาทต้องให้มันต่อกันห้ามเปลี่ยนอันอื่นแล้วมันก็จะไม่เท่ากันค่ะ
ต้องเป็นขนาดเดียวกัน ใช่ถ้าเราจะใช้ ค่ะถ้าเราจะใช้เหรียญสิบเราก็ต้องใช้เหรียญสิบอย่างเดียวเลยถ้าเราจะใช้เหรียญห้า
ใช่ค่ะ
ก็เหรียญห้าอย่างเดียวนะคะ วัดได้กันแต่ต้องวางเรียงชิดติดกันไปเรื่อยๆนะคะต่อไปเลโก้
ค่ะ
อ่ะอลิสไม่เขียนจอนะลูกอ่ะเลโก้ก็สามารถใช้ได้ต่อไป อะไรนะคลิปใช่ไหมคะคลิปหนีบกระดาษเด็กเคยเห็น
กิฟหนีบกระดาษ
นะ อ่า
กิฟหนีบกระดาษค่ะหนีบกระดาษค่ะ
จะต้องมีไซส์ที่ขนาดเท่ากันต่อไปยางลบ
ยังลบสามารถลบ
ยางลบยางล
คะแต่ยางลบ
กระดาษที่เขียนออกนอก
บค่ะ
ที่ใช้เนี่ย
เส้นได้
จะต้องเป็นยางลบที่
ว่าบอยางลบ
ที่มันเป็นเหลี่ยมๆนะ มันถ้าเด็กๆใช้ไปแล้ว ทู่ๆเป็นมนๆ
ใช่
และขนาดไม่เท่ากัน
อันนี้จะดำดำค่ะ
ก็ใช้ไม่ได
เอายางลบอันอื่นมาต่อต่อต่อกันแบบนี้ก็จะได้เป็นนี่เล
ต่อไป
ย
เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ อ่ะ ครูเจมมี สมุดหนึ่งเล่ม อ่า หนึ่งเล่มนี้ของครูเจมเราจะมาวัดความสูงของสมุด โดยครูเจมนั้นจะใช้ คลิปหนีบกระดาษเด็กๆช่วยกันนับสิคะว่าความสูงของสมุดเล่มนี้
นับหน่อย
นะคะ
ได้
ใช้กี่คลิปนะคะ อ่ะ เริ่มแล้วหนึ่ง ต่อไป
สองค่ะ
สอง
สาม
สี่ ห้าหก
อ่ะ สมุดเล่มนี้
ค่ะ
ความสูงกี่คลิปคะ กี่คลิปคะ
หก
ทีนี้ครูเจมอยากวัดด้านกว้างอีก อยากวัดด้านกว้าง ด้านบน ด้านบน อ่ะ หนึ่ง
เออ
สอ
ลองดูน้องบ้างสิคะ
ง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า เวลาวัดเราจะวัดแบบนี้นะคะ
ห้าเมตรค่ะ
อ่า
ห
ต่อ
กเจ็ดแปดเก้า
กระเป๋าดินสอ
สองหนึ่งสอง
อ่า ครูเจมให้เด็กๆคาดคะเนคำตอบ เข้าใจไหม คาดคะเนคำตอบก็คือเด็กๆลองเดาสิคะว่า กระเป๋าดินสอใบ
ถือมาก ผิด
จะยาวกี่คลิป
หก เจ็ดแปด
เก้า
เก้าสาม
อ่ะ
โน้ตบุ๊ก
ถามใครดีนะ
โน้ตบุ๊กอ่ะ
ค่ะพัชชาคิดว่ากระเป๋าใบนี้ยาวกี่คลิปดีคะ ลองคาดเดาสิลูก ลองเดาดูสิ
โอ้
อ่า ไม่มีผิด ไม่มีถูก เดาเดาได้
เท่าไหร่
หนูคิดว่าความยาวเนี่ย เดี๋ยวที่ครูเจมส์จะวัดอ่ะ มันยาวกี่คลิปดีคะ
หนึ่งสองสามสี่
เดา ยาว
หกค่ะ
อ่าหกอ่า
เท่าไหร่
จำคำ จำคำตอบตัวเองไว้นะ หกนะ
หนูว่า
ต่อไป น้ำมนต์ น้ำมนต์คิดว่ายาวเท่าไหร่ดีคะ
อันนี้แปดหนึ่ง
อ่า เราลองเดาดูซิ
อันนี้แค่หก
เมื่อกี้พัชชาบอกหกอ่า
นี้มันเท่ากัน ว่า
น้ำมนต์เท่าไหร่ดีคะ
ยาวยี่สิบ
หก
มันคืออะไร
น้ำมนต์ว่าเท่าไหร่ดีลูก
หก
เดาได้เลย เดาเลย ไม่ผิดค่ะ
ยี่สิบ
ไม่ได้ ยาวแค่ไหนก็ต้อง
เท่าไหร่นะคะ
ไม่เอา
นี่ยาวเท่าไหร่
ยี่สิบเอ็ด อ่า น้ำมนต์เดา
หก
ยี่สิบเอ็ด เลย
สี่ค่ะ
ต่อไปครูเจมส์ขอเรียกอ่ะเรียกอลิสบ้าง
เอารู้ยังไงเนี่ย
อลิสค่ะ
ก็เท่านี้อ่ะ
อลิสคิดว่ากระเป๋าใบนี้ยาวกี่คลิปคะ
หมายถึงว่าอันนี้เหรอ
ลองเดาสิลูกเนี่ยครูเจมส์จะวัดเนี่ยครูเจมส์จะเอาคลิปหนีบกระดาษมาวัด
เท่านี้สี่เท่านี้
เจ็ดค่ะ
เท่าไหร่นะคะ
เจ็ดค่ะ
เจ็ดอ่ะโอเค
สงสัยจะเป็น
อ่ะเมื่อกี้นะ
หนึ่ง
ที่เราทำเองนั่นเอ
เจมส์ขอถามคนก่อนนะเมื่อกี้มีพัชชาบอกหก
ง
น้ำมนต์บอกยี่สิบเอ็ด แล้วก็อลิสบอกเจ็ดใช่ไหมคะ อ่ะเรามาช่วยกันนับดูซิว่า
ไปเที่ยวมาโอเวอร์ด้วย
กระเป๋าใบนี้ อ่ะอ่ะคนอื่นเงียบ
สี่
สี่
อันนี้เล่นเกมถ่ายรูป
เงียบนะ อ่ะช่วยกันหนึ่ง สอง
สอง
สาม
สอง
สาม
สี่
ห้า
ห้า
หก
โอ้คำตอบใคร
หก
ห
เดาถูกคะ ใครเดาถูกคะ
ก หกผิดทั้งหมด
บด
อ่า พัชชาใช่ไหมคะ พัชชาเดาถูกใช่ไหมลูก อ่า อันนี้เป็นการคาดคะเนเป็นการเดานะคะ แล้วเราก็มาวัดจริงโดยใช้สิ่งของที่มีขนาดเท่ากัน
เอา
กันละกัน
อ้าวต่อไป อ่า อันนี้ครูเจมส์ใช้บล็อกใหญ่วัดความสูงของเก้าอี้ เด็กๆลองนับสิคะว่าเก้าอี้ตัวนี้สูงกี่บล็อก
หนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสอง
ห้า หก
ห้าหก สี่
หกค่ะ
ห้า หกเจ็ดแปด
สูงเท่าไหร่คะ
หก
หกค่ะ
หก
หกไงบ้างค่ะ
อ่า เราเริ่มจากข้างล่างก่อนละกันหนึ่ง
หกค่ะ
ห้าค่ะ
สอง สาม
บอกว่าหา
สี่
ห้า
ห้า
หก
และหก อ่าถูกต้อง
หกค่ะ โอ้ยหกเองอ่ะ
ต่ออันนี้เป็นบล็อกบล็อกยักษ์อันใหญ่ เออ อ่ะ ต่อไป
มีด้วยเหรอคะเนี่ย
เจมมีกระเป๋านักเรียนหนึ่งใบอ่าครูเจมจะถามอีกแล้ว
ยักษ์มีด้วยเหรอ
จะถามเหมือนเดิม อ่ะ
ขอดูเหอะขอดูเหอะ
เดี๋ยวก่อนว่า
นี่
เดี๋ยวก่อนนะครูเจมส์
ไม่อยากตอบค่ะ
หนูอยากตอบใช่ไหมลูก
ค่ะ
ใครอยากตอบนะ ไปข้าวเหรอ ใครเอ่ย ครูเจมมองไม่เห็น เดี๋ยว
ไปข้าวค่ะ
อ่ะ
ครูคะ
ขอเหอะขอเหอะอ่ะใบข้าวเดาสิคะว่ากระเป๋าใบนี้
ใช่ไหมเป็นหน้าใบข้าวไหม
สูงกี่บล็อกคะ อ่ะเดา
เจ็ดค่ะ
เจ็ดอ่ะหนูจำคำตอบหนูนะ ต่อไป
ค่ะ
ก็สอนว่าไงสอนหรือยัง
ครูคะ
หนึ่งสอง
สอนหรือยัง
อ่ะอ่ะฟิโอน่าฟิโอน่าโอเคฟิโอน่าครูเจมเห็นละอ่ะตอบเลยลูก
สี่ สี่
สอนอะไรลูก
สี่
สี่
โอเค
เนี่ยอ้าวสี่เหมือนกันนะ
ตอบไปเลยลูก
อ่ะต่อไป อ่ะภูครับภู ภูลองเดาสิครับว่ากระเป๋าใบนี้สูงกี่บล็อกครับ
ไม่รู้ใช่ไหม
คุณครูตอบอะไร
ก็หนึ่งจะถูกไหมเนี่ย
ตอบอะไรคะลูก
สี่ครับ
สี่นะครับอ่าโอเค
หนูความมั่นใจยัง
มั่นใจ
สี่
มั่นใจว่าอะไร
มั่นใจว่าสี่
สี่
อ่ะตอบเลยค่ะ
อ่ะ เรามา
สี่
ตอบเลยค่ะ
ดู
ไปค่
คำ
มั่น
ะ
ตอบกันอ่ะคุณขออนุญาตถาม
ใจว่าสี่ครับ
ผมดังๆนะคะลูก
สามคนก่อนนะคะ มาดูคำตอบหนึ่งเอาช่วยกันนับดูลุ้นลุ้นลุ้น
สี่ค่ะ หนึ่ง
สอง
สอง
ถูกไหม
สามและ
สาม
ใครตอบสี่บ้าง่คะยกมือ
สี
ถูกสี่แล้วแหละ
เอ้ยของขวัญถูกนี่
เก่งมาก
แล้ว
อ่า
เจ็ด
เก่งมากเลยอ่าคาดคะเนเก่งมากเลย
เขาถามอะไรอะลูกย่ามาอยู่
ครับจริงๆผมนับก่อนครับ
ครับอ่ะ
เออ
ได้ตอบได้เลยเก่งมาก
อาเก่งนี่
อืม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 
โอ้โหไม่ต้องเสียใจ
ตอบผิด
ให้ด้วย อ่ะมาแล้วครับทีนี้แหละ
ดินสอ
นี่สรออะไรเนี่ย
สอเจมีดินสอกี่แท่งคะ
อันนี้สี่แท่งค่ะ
กี่แท่ง
มีสี่แท่งเลย
ไม่ต้องทำไอ้นี่แต่ว่าทำเอง
อ่ะ แท่งแรกนับพร้อมกันก่อนแท่งแรกแท่งที่หนึ่งนับพร้อม
แปดหนูว่าหนึ่งแน่นอนหนึ่งสอ
อะไร
งสามสี่ค่ะสอง
ห้
ตอบเลย
สาม
า
ตอบเลยลูก
หก
สี่
ทำไมทำไม
เจ็ด แปด
ห้า
อ่ะแท่งที่หนึ่งสีเขียวนะคะ
ค่ะ หกค่ะ
ความสูงอันนี้ครูเจมส์วัดความสูงนะอ่ะแนว
หนูว่าเท่าไหร่
อ่ะวัดความสูง
ตั้ง ตั้งความสูงได้ทั้งหมด แปดคลิป
นอนหรือว่าเจ็ด
อ่ะ ต่อไปดินสอสีเหลืองอ่าเดาและเดาและ
อ่าดินสี สีเหลืองแล้วลูก
ใครจะตอบ
ดินสอสีเหลืองแล้วค่ะ
ใครจะเดาใครตอบไปแล้วให้เพื่อนตอบบ้างลูกใครตอบแล้วให้เพื่อนตอบบ้าง
น้อง หนูค่ะ
ยาวเท่าไหร่ลูก
เดี๋ยวอ่านเอา
หนูค่ะ น้องก้ายังไม่ได้ตอบเลย
น้องคุณน้องคุณดีกว่าคนไหนตอบไปแล้วให้เพื่อนตอบบ้างลูกน้องคุณเดา
นี่เจ็ดนะคะ
อ๋อ
ครับดินสอสีเหลืองความสูง
นับก่อน
กี่คลิป
อืม
เจ็ดครับ
เหลือเจ็ดค่ะโอเค
เจ็ดนะครับ
เซเว่น
อ่าต่อไปดินครับดิน เดาลูกเดากี่คลิปครับดินสอสีเหลืองที่เราจะวัดกันเนี่ยว่าสูงเท่าไหร่ครับ
สองอยู่ไหนอะบอสถึงหรือเปล่า
ขอคิดในใจก่อนนะครับ
หกเหรอมั้ง
เอาคิดเร็วๆคิดเร็วๆเดี๋ยวหมดเวลา
หกเหรอมั้ง หกเหรอมั้ง
ดินตอบเท่าไหร่ดินเดาเลยลูกเดาเลย
ห้าค่ะ
ของขวัญตอบได้นะคะ
ถ้าถ้าเราบอกไปอีกอันนึงก็ตัดหกสิ
ตอบเลย
ดินสอสีเขียวเนี่ยเขามีความสูงแปดคลิปใช่ไหมสีเหลืองมันสั้นกว่าหรือมันยาวกว่า
ห้า
ของขวัญปิดปิดแล้วเหรอ
หนูค่ะ
อ่าสั้นกว่าแสดงว่าจะต้องน้อยกว่าสีเขียวใช่ไหมสีเขียวมันแปด
หนูคิดว่าหก
เพราะฉะนั้นจะเกินไปเก้าได้ไหม
หนูคิดว่าแปดค่ะ
ไม่ได้มันต้องลดลงมา
หนูคิดว่าหก หนูคิดว่าห้าค่ะ
บ้าง
หนูคิดว่าหก
เอาใครอีกคนนึงดินโอ้ยดินมันติดสัปดาห์
เจ็ด
มากเลยดินแอนฟิล
อันใหญ่
แอนฟิลดีกว่าแอนฟิลคิดว่าสีเหลือง
มันลดลงมา มันลดลงมา
หนูคิดว่าหก
คลิปครับ เดามาลูกเดา
หนูว่าเจ็ดค่ะ
เดา
เจ็ด ว่าห้าค่ะ
เราก็ครับเจ็ด
เจ็ด หก
ไม่
เจ็ด
ว่า
เจม
ใบข้าวเนาะ
เจ็ด
ถามแอนฟิล
หก
ค่ะ
ก่อนไง
ว่าห้าค่ะ
แอนฟิลตอบได้ไหมคะแปดอ่ะ
เจ็ด
แปด
แอะ
น้องขวัญไม่เห็นของขวัญมั้งลูก
อ่ะ อ่ะเฉลยแล้วนะหนึ่ง
แอะ
ครูไม่เห็นของ
หก
สอง สาม
เออต้องเปิดอย่างนี้
สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
เจ
เจ็ดค่ะ
มันเหมือนเท่ากับหกเลย
ต่อไปดินสอยักษ์สีชมพู อ่าเด็กๆเดาสิคะ
น่าจะสิบเลย
นี่
ครูเจม
ค่ะสิบเลยค่ะสิบเลยค่ะ
มันสูงกว่า มันสูงกว่า
หนู
อ่ามันสูงกว่าสีเขียวเด็กๆจำอันแรกได้ไหมอันแรกเรานับได้แปดใช่ไหม
น่าจะ สิบเลยค่ะ
มันได้เจ็ดนะลูก
อ่าทีนี้สูงกว่า
ไม่สิบเลย
เจ็ด
ต้องมากกว่า
นับไปนับไป
เต็มสิบ
เจ็ด
น้องเพลงน้องเพลงตอบเท่าไหร่ดีคะ
เจ็ด ว่าสิบ คิดว่าสิบค่ะ
เก้า
สิบนะคะ
สิบเอ็ด
สิบเหมือนกันเลย
ออโต้ออโต้บอกโอยปวดหัวแล้วปวดหัวแล้ว
เอ็ด
สิบค่ะ
อ้าวสิบไหนมีใครเดาเลขอื่นอีก
ออโต้แบบปวดหัวแล้วเหรอ
น้ำเก้ายาว
ดังๆเลยลูก
เนี่ย สิบเอ็ดคะแต่สาวพูดจน
อ่ามีค่นบอกสิบเอ็ดด้วยครูเจมส์ได้ยินมีคนบอกสิบเอ็ดด้วย
ปวดหัวเลยเหรอ
ดังๆค่ะ
สิบเอ็ดค่ะ
ไม่ได้สิบเอ็ดหรอ
สิบ
ใช่
สิบ
ใช่
สิบสิบสิบ
สอง ดูดิตอบจะเป็นไร
โฟโต้ล่ะโฟโต้ล่ะ
เต็มสิบ สิบอ่ะโอ้ย
โอ้โหดู
โฟโต้เท่าไหร่ลูก
เอ็ดก็ยังจะมาพูดตามเขาอีก
สองสามสี่ห้า
ไม่เป็นไร
สิบสิบสิบฉันรู้ว่าจะเป็น
ตอบเหมือนกันได้อ่ะเพราะฉะนั้น
ตอบดังๆเลยตอบ
ไปเลยเราไปดูคำตอบกัน
สิบเอ็ด สิบเอ่ยสิบเอ่ย
ต้องนับขึ้นไป
สอง
ของขวัญก็ต้องนับ
สาม
เขาถามว่าสิบเอ็ดอ่ะ
สี่ ห้า
สิบหก
หก
หกเจ็ด
เจ็ด
เจ็
เจ็ด
ด
แปด
แปดเก้า
เก้า
เก้า
ใช่ไหมหนึ่งสอง
เหมือนจะสิบเลย
เอามัน
สาม
เนี่ยเนี่ย
ห้าหก
มันได้เก้าอ่ะ
สิบค่ะ
แปดเก้าสิบ
สิบสิบ
อ่า
ใครเดาสิบใครเดาสิบ
หนูค่ะหนูเดาสิบหนูค่ะ
เก่งมา ก
เราเดาไม่ผิด
ต่อไปดินสอแท่งสุดท้ายสีดำ
โอ้เรื่องนี้ อ่านับช่อง
อ่ะ
หนูคิดว่าต้องสาม
มาของขวัญมานับช่อง
เลยครูเจมส์
ต้องนับช่อง
สามสี่
ขอถาม
นับได้กี่ช่องลูก
ครูคะ เราว่าสามครูมีสิบ
นับนับ นับ หนึ่งสองสาม
เด็กๆเดาว่ายาวไอ้สูงเท่าไหร่คะ
อ๋อเหรอค่ะ
ขอทุ่งเล็กเจ็ดค่ะ
เมื่อกี้ครูเจมส์เห็นของขวัญแวบๆของขวัญอยู่ไหมคะ
และ อยู่ค่ะ
อ่าของขวัญเดาสิลูก
นะสามค่ะ
เจ็ดค่ะ
เท่าไหร่นะคะ
เจ็ดค่ะ
สี่
ดังดัง
ขอสามไหม
อีกทีดังดังเร็ว
เจ็ดค่ะ
เจ็ดเลยเหรอลูกโอ้โห
สามคิดว่าสาม
อ่ะใบข้าวบอกสามอ่ะใบข้าว
ครูคิดว่าสาม
น้องน้องบอสนะครับบอส
เจ็ด
ครับ
เจ็ด
หรือว่าสี่อ่ะ
ของขวัญต้องนับ
นี่นะดินสอแท่งสุดท้าย
ต้องสาม
นับช่องช่องอ่ะ
นะสีดำนะอันเล็กสุดเลยนะ
อ่ะเนาะ ถ้าไม่ใช่สี่
ห้องค่ะ
นับได้เจ็ดอ่ะ
ถ้าไม่ใช่สี่
สี่
นับ
ก็ต้องสามนี่แหละ
อ่ะเรามาดูคำตอบกันไปหนึ
ห้าหกเจ็ด
ครู่คะ
ง ค่ะ
ค่ะหนึ่ง
นะ
สองว่าสาม
สี่สี่สี่
ค่ะ
สี
สามแล้วสามแล้ว
่ สามเหมือนกันเลยนะเฟียวน่า
แสดงว่าไม่ใช่สาม
แต่เหมือนจะสี่
สี่
อ่า
ใครตอบสี่
โอ้ย
ถูกต้องนะคะสี่
อ้าว
นะคะ
ถ้า
อ่าไป
โอ้ยเป็น
เอาสองช่อง
ต่อไปต่อ
สี่แก
ช่องเลย
เดี๋ยวหมดเวลาเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทันอ่าครูเจมส์ขออนุญาตไปต่อเอาหยิบ
ไม่ใช่สามอีกแก เหมือนสามเลยพูดถูกเลย
เร็วหยิบเร็ว
เออถือด้วย
อ่าเร็วเร็วเร็วสิบ
โอ้พูดถูก
เก้า
นะหก
แปด
ไปคือหกหก
เจ็ด
เก้าแปดเจ็ด
หก
หก
ห้า สี่
ห้า
สาม
สี่
สองหนึ่งศูนย์
สอง
หนึ่ง
เปิดหน้าที่หนึ่งขึ้นมาค่ะ ทำพร้อมกันไม่ไม่ยากเลยง่ายๆนะคะ
ไหนไหน
ง่าย
อ่า
เขาบอกว่าดินสอมีเท่าไหร่ก็เขียนลงในช่อง
หน้าที่หนึ่ง
ข้อที่หนึ่งสีเทียนมีความยาวเท่ากับกี่คลิปเด็กๆเขียนคำตอบตัวเลขลงในช่องสี่เหลี่ยมเลยค่ะ
สี่ค่ะ
เอาเขียนเลยลูกเขียนเลยอ่าเขียน
สี่ค่ะ
สีอะไร
เลย
แต่หนูไม่ได้เอาสมุดมาหนูลืม
ถ้าใครตอนนี้ยังไม่มีหนังสือติดตัวไม่เป็นไรนะลูกช่วยครูเจมส์ตอบก่อน และเดี๋ยวค่อยกลับไปทำที่บ้านก็ได้ถ้าใครไม่ได้อยู่ที่บ้าน
ทำไมคะ โอ้ตกล้มไปอีก
อ่ะข้อสองดินสอยาวกี่คลิปคะ
ลูกเสร็จแล้วครับ
นี่เหรอ
หนูไม่ได้เอากันบ้านมาทำดี
สี่ห้าหก
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
หนูทำ
หนูไม่ได้
สอง
เสร็จตั้งนาน
หก
เสร็จแล้วค่ะ
ดูตามนั้นก็ได้ลูก
อ่ะ
ทำเสร็จตั้งนานแล้วทำเสร็จตั้งนานแล้ว
พู่กันอ่ะข้อสามพู่กันพู่กันยาวกี่คลิป
หก
ค่ะเสร็จนะโมเนี้ย
ไม่ต้องสนหนูก็ได้หนูรู้อยู่
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกก็เขียนเลขหกแบบนี
น้ำจี
ถูกหมดเลย
้ อ้าวเขียนหรือยังเขียนหรือยัง
โอ้โห ถูกต้องน้ำคิว
ถูกไหมคะใครที่ทำแล้วตรวจคำตอบดูซิตอบตรงกับครูเจมไหม
หนึ่งสองสามสี่ โอเคหนึ่ง
อ่ะครูเจมขออนุญาตไปต่อนะเดี๋ยวไม่ทันนะ
สองสามสี่ห้า สามสี่ห้า
ด้านล่าง
เฮ้ยน้องไม่ได้เขียนเลยครับ
หนูทำถูกหมด
ด้านล่างเขามีรูปไม้บรรทัดมาให้เด็กๆเห็น
ผมยังไม่ได้เขียนเลยครับ
อ่ะอ่ะใครไม่ทันไม่เป็นไรดูครูเจมก่อนนะอธิบายก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวตามทันตามทำทีหลังนะคะ
โอเค
อะไรอ่ะ
ให้เด็กๆวาดรูปแล้วระบายสีไม้บรรทัดที่ยาวกว่าที่เขาให้มา
เขียน
ย่างเปิดให้มา
นะคะที่เขาให้มาเนี่ยยาว ไหร่เด็กๆดูเลขสิ
สิบสอง
สิบ สอง
เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องวาดไม้บรรทัดอีกอันใหม่อีกหนึ่งอันที่ยาวกว่าสิบสอง แน่น
ใช่
ใช่ไหมคะอันสุดท้ายนี่
แบบนี้อ่าวาดเลยวาดเลยแล้วก็
เนี่ย
ลอกวาด
ระบายสีให้สวยงาม
ว่าไหม
โอ้ยว่าไม้บรรทัดไม่เป็น
ลากเส้นยาวๆเลยลูก
กาวาด
ลากเส้นมายาวๆเลย แล้วก็มีตัวเลขแบบนี้นะคะ ตัวอย่างที่ให้มาคือสิบสองเซนนะคะ
หนูว่าสิบสอง
ต้องวาดให้ยาวกว่าของเขาที่เขาให้มานะคะ
มันต้องทำ
เชอหนูต้องใช้ไม้บรรทัด
<laughs> ที่บ้านไม่มีไม้บรรทัดไม่เป็นไรลูกค่อยๆลากค่อยๆลาก โอเคครับครู
เดี๋ยวหนูก็ต้องใช้ไม้บรรทัดเพราะหนูมี
โอ้สวยงามมาก
เก้า เร็วเร็ว
อ่ะไม่เสียงดังรบกวนเพื่อนๆอ่ะทำเร็วๆทำเลย
ไปมัน
ไอ้ดีค่ะ
ถ้าบ้านใครไม่มีไม้บรรทัด
แคะเล็บไง
เราเปลี่ยน
แล้วอยู่ไหนล่ะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ไม่ไปหยิบอ่ะ
ให้ทำ
เราใช้
แม่ดู
ไม้บรรทัดเอา
อะไรมาลากเส้นได้ลูก เราใช้อะไรมาวาดไม้บรรทัดได้
ไม่แล้วเล่มอยู่ไหนอะคะ
เป็น
เออเก่งอ่ะ
หินอ่ะ
แล้วทำไมไม่ไปหยิบ อันนี้ซักแล้วใช่ไหม
ชื่อ
ครูครูตอบแทนเพื่อนหน่อยครับ
ยัง เติมก่อนนะ
ถ้าเรา
ซักแล้ว
ไม้บรรทัดมาลากเส้นน่ะลูก เราจะใช้
อ่าแต่ว่าหนูไม่ได้หยิบ teacher บอกว่าถ้าคนยัง
มาลากเส้นได้บ้าง
แม่บอกว่าอยาก
ไม่ได้หยิบเขาไม่เป็นไร
แม่จะอ่ะโอเค โอเคค่ะ
มันพัดถึงไหนอ่ะ
สีใจนะคะ
ใช้อะไร อะไรนะครับ
แต่ข้างบนก็ได้
อย่างเช่น
Teacher อะไรนะครับ
บน
อ่ะครูเจมส์ถามว่าถ้าเราไม่มีไม้บรรทัดอยู่ที่บ้านนะ
นี่เขาเขียน
ไอ้ลิ้นชัก
คะแบบเพื่อนเขาจะลากเส้นเนี่ยจะลากเส้นวาดรูปไม้บรรทัดเนี่ย
ไอ้ลิ้นชัก
ถ้าไม่มีไม้บรรทัดเนี่ย เราจะเอาอะไรมาลากเส้นแทนไม้บรรทัดได้บ้าง
บนหน่อยเนี่ยตอนนี้
ไม่นิ่งลอกลอก
เนี่ยได้พูด
สองค่ะ
เขียนหนังสือก็ได้
ค่ะหนังสือ
ใช่ถูกต้อง
เลย
เราอาจจะหาพวกหนังสือนิทานที่เรามี
ติดข้างบนเลย
เห็นไหมเขาไม่ได้ทำ
อยู่ที่บ้านที่มันเล่มหนาๆหน่อยเอามาวาด
อ้าว
เออก็
ขีดเส้นตรงกับ
มาแล้ว
ให้ยาว
ไม้บรรทัดได้ อ่ะโอเคครูเก่งมากค่ะน้องครูต่อไปครูเจมส์ขอไปต่อนะ เดี๋ยวไม่ทันเวลาเดี๋ยว
ค่ะ
เดี๋ยวค่อยระบายสีตอนที่หมดชั่วโมงแล้วนะ
ทำอีก
อ่ะ อะไรลูกฟิโอน่า อะไรคะ
ให้เขียนต่อไปเลยเหรอคะ
หมายถึงข้อไหนลูก
เป็นไม้บรรทัด
อ่ะ
เขาให้วาด
ให้ทำเลย
วาดขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งอันลูก
วาด
เอาให้ว่าเหรอ
ให้ยาวกว่าตัวอย่าง
ไม่ใช่ต่อกับ
ให้ยาวกว่าตัวอย่าง
ไม่
เนี่ย
รูปของมันเหรอคะ ต่อกับรูปของมันที่มีแล้วเหรอ
วาดให้ยาวกว่าตัวอย่างเดี๋ยวแม่ลูกย่าเขียนมาให้เดี๋ยวแม่
ทำอะไรอ่ะอันเนี้ย
เก้าเก้าวาดเป็น
เออ
เก้าวาดยาวกว่าอ่ะวาดไง
งงเลย
ขีดลงมาขีด
ขา
ขีด
ขา
ขีดเร็วขีดให้มันขีดตั้งแต่เริ่มแรกยาวกว่า อืมขีดไปอีก
วาดและ
วาดให้ยาวกว่าวาดออกมาอย่างนี้เลย
ระบาย The that is longer than
ช่างเขาช่างเขา
เลือก
the given
โอ้ยให้ให้ทำอะไรเนี่ยอีกด้านหนึ่ง
ถ้ารู้มาก
เหมือนให้วาดให้วาด
เวลาเรียนอะไรล่ะ
ให้ยาวกว่าลูก
อ่ะ
อ่าแล้วแต่เลยจะแบบ
อ่ะ
มันเยอะจังเนี่ย
ไหนก็ได้อย่าง
แล้วก็เอาขีดลงมาให้มันยาวกว่าเอาขีดลงไปอีก
หนูไม่มี
ทำอะไรอ่ะ
โอเค
อ่าครูเจมส์ขออนุญาตไปต่อนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หน้านี้ให้เด็กๆทำเองนะครูเจมส์ไม่เขียนให้ดูนะ อ่าดูจากตู้แรกก่อน รูปที่หนึ่งตู้ไม้ตู้เก็บของ
อืม
เขาเอาไม้บล็อกไปวางเรียง ความสูง
ขีดเส้นล่างก่อน
สูงกี่บล็อกคะ แล้วเด็กๆก็เขียนตัวเลขคำตอบลงในช่องสี่เหลี่ยมเลย อ่าทำเลยลูก เอาโต้ทำเลยครับ
อ่ะอ่ะอ่ะ
เห็นไหม
แล้วก็ความสูงของโต๊ะ ความสูงของเก้าอี้
ความสูงของโต๊ะ
ไม้บล็อกเด็กๆนับ
ความสูงของเก้าอี้
แล้ว
ไม่
นับ
เขียน
ต้องวางเดี๋ยว
เก้า
ตอบเลยค่ะ
ไปทำข้างนอก
ที่แล้วก็ใส่ตัวเลขนับ
อ่าอันนี้หน้าที่สองนะคะหน้าที่สองนะคะ
อ่ะอ่ะใส่เลย
นับสินับใส่สินับแล้วใส่
เสร็จแล้วครับ
เท่าไหร่ ใส่ตัวเลขลงไป
อ่า
ไม่
นับ
ใส่ไป
ต้องค่ะ เดี๋ยวไปทำข้างนอกค่ะ
สี่ใส่เลขสี่
แต่ teacher บอกว่าทำตอนไหน
ทำไม
อันนี้ก็เลขห้า
ก็ได้ หนูเสร็จแล้ว teacher
ยังคะอ่ะทีนี้ช่วยกันตอบสิคะว่า
อันนี้ก็เลขห้า
ตู้เก็บของ
หนึ่ง
อันนี้อันนี้
สูงกี่บล็อก
สี่เอา
สูงกี่บล็อก
สี่น้องก้าวตอบ
ตู้เก็บของสูงกี่บ่ล็อกคะ
สี
อันนี้
สี่
สี่
สี
ขา
่
อ่าตอบสี่
สี่
มันตอบดังๆมั่ง
เข้าใจข้อที่สองอะค่ะ
ตอบมั่งลูกตอบดังๆ
โต๊ะค่
นี่ไง
ข้อ
ะ
ตอบดังสี่ค่ะ
ที่สองอันไหนลูกด้านล่างเหรอคะ
ตอบดังๆลูก
เอ่ออันที่พวกหนูเขียนอยู่อะค่ะ
ไม่อันแรกก่อนอัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ยังไปไม่ถึงเลยลูกครูเจมส์ถามข้อข้อแรกอยู่นะอ่ะ โต๊ะโต๊ะ โต๊ะตรงกลางสูงเท่าไหร่คะตอบคุณครูสิคะ
อ่ะโต๊ะ ตอบเร็ว
สี่ค่ะ
ดูซิตัวเป็นเท่าไหร่
สี่
สี่ครับ
ตอบก็ตอบ
สี่
อ้าว
ดังๆ
สี่ค่ะ
สี่ ไหมคะ
สี่
อ่า ตู้ก็สูงสี่เหมือนกันอ่าทีนี้สุดท้ายเก้าอี้สูงกี่บล็อกคะ
ตอบดัง
ห้า
บล็อก
ค่ะ
ห้าบล็อกโอ
ที่หนึ่งสี่
ๆเท่าไหร่
ค่ะ
ด้านล่างให้
ห้า
ห้าบล็อกค่ะ
เด็กๆโอเคเพราะฉะนั้นอะไรสูงที่สุดคะ
บางไหม
อะไรสูงที่สุด
อ้าวเก้า
ตอบ
ยี่
เก้าอี้
เก้า
คำตอบ อยู่ข้างล่างเขาให้เด็กๆ
โต๊ะ
เก้าอี้
circle around the highest
ที่ค่ะ
object นะคะ วงกลม รูปสิ่งของที่สูงที่สุดค่ะคืออะไรนะคะเด็กๆ
เก้าอี
อ่าเก้าอี้เด็กๆก็วงกลมล้อม
โอ้วงกลมเลย
ค่ะ
รอบเก้าอี้เลย
วงกลมแยกวงกลมสูงที่สูงที่สุด วงกลม
แบบนี้นะคะ
ที่สุด
วงกลมที่เก้าอี้
โอเคไหมคะโอเคไปต่อนะ
โอเค
ไปต่อนะเดี๋ยวไม่ทันนะลูกขออนุญาตไปต่อนะคะ
อ่ายอดยอด
บอกเลยเก้าอี้หรือเปล่า
อ่าหน้านี้
ปะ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 
ให้ ให้ทำอะไรเอ่ยให้เด็กๆเขียนตัวเลขเรียงลำดับ
บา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  ลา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 
เลขหนึ่งสองสามนะคะ
ลาลา
จาก
แล้วก็เด็ก
สิ่งของที่
อืม
ยาวที่สุดไปหาสิ่งที่สั้นที่สุด
ยาว
เด็กๆตอบครูเจมส์สิคะอะไรยาวที่สุด
นาฬิกา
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 อ้าวเขียนเลยเลขหนึ่ง
ตอบครู ไปตอบคุณครู
ยากสุดลงไปอันไหนยากสุดเขียนเลขหนึ่ง
อ่ะเขียนไปเลยเลขหนึ่งและลำดับที่สองนะคะ ยาวเป็นลำดับที่สอง
อันไหนยาว
อะไรแบบที่สองเขียนเลขสองลง
สอง
นี่แหละ
ไป นี่
นี่หนึ่งหนึ่ง
เปลี่ยน
นี่อันไหน
ลูกหนึ่ง
เรื่อง
เขียนเลขสอง
คืออะไรคะ
โอ้โหไม่ยาวเลย
สองค่ะ
ค่ะ เขียนเลขสอง
แปรงสี
สีฟัน
ฟัน อ่าแปรงสี
เขียนเลขสอง
ดอลฟิน และสุดท้ายที่สั้นที่สุด
หนูไม่ไม่เขียนตัว
ไม่ได้
คืออะไร
ตรงๆเลย
เขียน
เขียนเสร็จแล้วค่ะคุณครู
เออ เอายางลบอยู่ไหน
กินข้าวของเด็กเลย
เมื่อกี้ยางลบมันเล่นอยู่
ช้อนอ่าเก่งมาก
โอ้ย